สวัสดีครับผม IZE Used Car ครับผมวันนี้ผมมีของดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับสำหรับรถคันนี้เป็นรถจากแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ Honda นะครับผม Honda Civic อี เค หรือตาโตนะครับรถที่อยู่ได้รับความนิยมยอดฮิตตลอดกาลนะครับวัยรุ่นนิยมมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะคันนี้เป็น Honda Civic อี เค นะครับผมสีนะครับเป็นสีเขียว ซี เอช อาร์ นะครับผมเจ้าของเดิมทำมานะครับผมทำมาแบบทำนอกในเลยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนนะครับเสียงมันดังนะครับและที่สำคัญนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำที่จมน้ำเป็นเครื่อง วี เทค ตามสไตล์ Honda นะครับจัดทรงลงล้อมาอย่างดีนะครับผมมาพร้อมกับล้อ W-Work เอส วัน นะครับผม โช้คนะครับเป็นโช้คของญี่ปุ่นนะครับผมและภายในเป็นญี่ปุ่นทั้งคันนะครับผมเป็นตัวนอกทั้งคันนะครับผมตามสไตล์คนเล่นนะครับคนเล่นเขารู้กันดีนะครับผม Honda Civic อี เค คันนี้เป็นเครื่อง วี เทค นะครับผมเครื่องเป็นเครื่อง ดี สิบหก วาย แปด เดิมโรงงานนะครับผม นี่นะฮะเป็น วี เทค นะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับสีสันสวยงามมากนะครับเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะ ภายในได้เป็นของออเทียนะครับผมสภาพถือว่าดีมากเลยนะครับออเทียนะครับไม่มีช้ำเลยนะครับ เป็นภายในญี่ปุ่นนะครับผมทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะให้ตากล้องดูเป็นออเทียลายสกอต เฉพาะชุดภายในอย่างเดียวนะครับทั้งแผงประตูและเบาะนี่นะฮะต้องมีเกือบ สองหมื่น บาทแล้วนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็เป็นเบาะออเทียนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผมสภาพดีนะครับเบาะไม่มียุบไม่มีขาดเลยนะครับแยกภายในขายก็เกือบ สองหมื่น บาทแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม นี่นะฮะ สีสวยมากเลยนะครับสีเขียว ซี เอช อาร์ นะครับผม สีทุกอย่างตรงเล่มหมดแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับก็บอดี้สวยๆเลยนะครับไม่มีชนนะครับผม นี่นะฮะสวยงามซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทำสีแบบ นอกในครบเลยนะครับผม รถสีเดิมก็เป็นสีเขียวนะครับแต่เขาเปลี่ยนเฉดสีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ และห้องเครื่องอันนี้นะครับ เก็บโล่งมาบางส่วนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับก็เป็นเครื่อง วี เทค นะครับเกียร์ออโต้หม้อน้ำเปลี่ยนเป็นปีเนียมแล้วนะครับผมใส่เป็นกองงูหลามนะครับห้องเครื่องก็เก็บโล่งมาเป็นบางส่วนนะครับผมก็ถือว่าโอเคฝานี่เบิกจากญี่ปุ่นนะครับเป็นฝาของเชียงกงนะครับผมรถเดิมเป็นรถสีเขียวอยู่แล้วนะครับแต่เป็นสีเขียวหัวเป็ดแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ซี อาร์ ตรงเล่มแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของ อี เค คันนี้นะครับ ก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Honda Civic อี เค นะครับผมนี่นะฮะ อี เค คันนี้นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้นะครับ จัดสเปคของญี่ปุ่นมาให้นะครับ ใส่ของทุกอย่างที่ อี เค ควรจะมีนะครับผมช่วงลงช่วงล่างเซ็ตมาอย่างดีนะครับผมนี่นะฮะได้ล้อจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ขับขี่นิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะฮะ นี่นะฮะพรมที่ให้มาก็เป็นพรมลายมาคอสด้วยนะครับผม นี่นะครับสำหรับคนที่เล่น อี เค นะครับวัยรุ่นรู้กันดีนะครับผมนี่นะฮะคันนี้มาพร้อมป้ายทะเบียน สองหนึ่งเก้า เลขแค่ สาม ตัวด้วยนะครับ เลขสวยงามด้วย เราจัดเปิดในราคาให้เลยนะครับเล้าเล้าร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ข้ามแสนนะครับ หลักหมื่นเท่านั้นไม่ข้ามแสนนะครับสำหรับใครที่หา Honda Civic ตาโตหรือ อี เค นะครับเอาไปใช้งานนะครับ ผมแนะนำคันนี้นะครับผมสภาพนี้ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ในตลาดขายขึ้นแสนแน่นอน แต่เราขายแค่หลักหมื่นเท่านั้น ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ เราไม่ได้ปิดสงกรานต์นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์นะครับผม ถ้าส่งเป็นเทรลเลอร์ต้องรอหลังสงกรานต์นะครับผม วัยรุ่นรู้กันดีนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจอง ผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอน เพราะว่า หนึ่ง ได้ออปชั่นแบบจัดเต็มใส่ภายในตัวนอกมาให้นะครับ แต่งไปคุณทำเงินไปคุณไปซื้อ อี เค ในตลาด หกเจ็ดหมื่นมา คุณมาทำเองจัดแบบนี้ขึ้นแสนกว่าแน่นอนนะครับทำเองแพงกว่านี้แน่นอน ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า สอง เก้า ชื่อนี้การันตีอยู่แล้วนะครับ IZE USED CAR นะครับ จัดให้เลยนะครับ เป็นของขวัญวันสงกรานต์แบบร้อนๆแบบนี้นะครับ Honda Civic อี เค วัยรุ่นนิยมนะครับ ลดราคา ไม่มีตกแน่นอน ขอบคุณครับ